ที่วัดพระธรรมกายดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอุเทน มาลีวัฒน์ และกัลยาณมิตรรวิน ชินวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี พร้อมทั้งได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซี จะได้จัดตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ